สวัสดีครับ ชาวผู้ติดตาม follower ช่องอ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ ก็วันเนี้ยฟุกจะมาบอกว่า ผมอ่ะมีเสื้อนำโชคที่ใส่รับงานอยู่ครับ แบบใส่แล้วอ่ะ งานจะเด้งดี ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่แบบวันไหนที่ใส่เสื้อพวกเนี้ย จะได้ยอดดีมากๆ งานเด้งดีมากๆทุกครั้งเลยครับ รวมถึงเสื้อที่ใส่ตอนนี้ด้วย ก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวครับหลักๆ ก็เดี๋ยวถ้าว่างๆก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามีเสื้อตัวไหนบ้าง มีเสื้ออะไรบ้าง ก็หลักๆก็คือตัวเนี้ยครับ เสื้อสีเทา เป็นเสื้อรุ่นนะครับ เป็นเสื้อรุ่นที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัย ก็หลายๆคนอาจจะเลือกเก็บนะครับ แบบเก็บเข้าตู้ เอาไว้เป็นที่ระลึกแบบเนี้ย หรืออาจจะมอบต่อให้รุ่นน้อง เพื่อให้รุ่นน้องได้ไปใส่ต่อ แต่ไซส์ผมอ่ะมัน สอง เอ็กซ์ แอล คงไม่มีรุ่นน้องคนไหนมาขอแล้วครับ เพราะตัวมันใหญ่เกิน ผมก็เก็บไว้ใส่เอง ก็ไม่ได้เก็บเข้าตู้ครับ ก็เนี่ย เอามาใส่เรื่อยๆ เอามาใส่วิ่งงานครับ ก็เดี๋ยวกะว่าถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งแบบวิ่งงานเบื่อจริงๆ แล้วตัดสินใจทำงานประจำถึงจะเก็บเสื้อตัวนี้เข้าตู้ครับ แต่ในเมื่อยังวิ่งงานอยู่ มันคือเสื้อนำโชคที่ทำให้ผมได้ยอดเยอะครับ มันอาจจะมีเขาเรียกความศักดิ์สิทธิ์ของตรามหาวิทยาลัยหนูอยู่ มีความศักดิ์สิทธิ์ของตรามหาวิทยาลัยนี่แหละครับ ถึงทำให้ผมได้ยอดเยอะวิ่งงานได้เยอะ แล้วก็มีเสื้อตัวอื่นๆนะครับ ที่ว่าแบบก็เป็นเหมือนเสื้อใส่เล่นเสื้อยืดธรรมดาแหละ แต่มันเป็นเหมือนเสื้อตัวเก่งอ่ะ ผมใส่แล้วจะทำให้ได้ยอดเยอะ ได้วิ่งงานได้เยอะอยู่ ก็ประมาณแบบ ต่อให้ขี้เกียจมากๆก็ไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อย แปดร้อย อะครับ ก็เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยววันนี้ ก็จะใส่เสื้อตัวนี้แล้วจะลองดูนะครับ ว่าจะได้ยอดเท่าไหร่ ก็แต่ละวันอ่ะผมหวังไม่เยอะหรอกครับ วันหนึ่งผมหวังแค่สี่ร้อย ห้าร้อย เอาแบบตามยอดค่าแรงที่เรียนจบปริญญาตรีอะครับ ค่าแรงจบปริญญาตรีคือ หมื่นห้าพัน ต่อเดือน ถ้าตกเฉลี่ยก็วันละห้าร้อยครับ วันหนึ่งผมหวังยอดแค่ห้าร้อยครับ แต่ถ้าถามว่าผมเคยวิ่งวันหนึ่งได้สูงสุดเท่าไหร่ เอาแบบที่เคยใส่เสื้อตัวนี้วิ่งนะครับ ถ้านานมาแล้วอะผมจำไม่ได้ แต่ว่าเร็วๆเนี้ย ภายในสัปดาห์นี้แหละ ผ่านมายังไม่ถึงห้าวันเลยครับ ผมได้ยอด พันสี่ร้อย กว่าๆ เกือบๆ พันห้าร้อย ครับ เนี่ยเป็นเสื้อตัวเก่งใส่เสื้อตัวนี้วิ่งงานได้ยอดเกือบ พันห้า ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปบ่นไร้สาระเฉยๆ จะมาบอกว่ามันเป็นเสื้อตัวเก่ง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดวันอื่นหรือตอนไหนว่างๆก็เดี๋ยวถ้าซักผ้าเสร็จตากผ้าเสร็จก็เดี๋ยวอาจจะเอามาแขวนเรียงโชว์แล้วถ่ายให้ดูนะครับว่ามีเสื้อตัวไหนบ้าง ก็นั่นแหละมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวที่เป็นเสื้อตัวเก่งใส่แล้วแบบมีความมั่นใจวิ่งงานใส่แล้ววิ่งงานได้ยอดเยอะได้หลายงาน ก็คลิปนี้ก็มาบ่นไร้สาระเฉยๆครับเป็นคลิปไร้สาระ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องอ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ฟลุกหรือเบลขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย